ขยับมาที่เรื่องราวของสาวโบสุนิตากันบ้างดีกว่านะครับสาวเสียงดีคนนี้หลายคนบ่นคิดถึงมาก เพราะว่าไม่มีซิงเกิลเพลงใหม่ๆออกมาให้ฟังหายคิดถึงสักที เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ครับเราไปฟังจากปากเธอเลยดีกว่านะว่ามีแผนจะทำเพลงใหม่บ้างหรือเปล่า ห่างหายจากการออกซิงเกิลใหม่มานานหลายปีเลยครับสำหรับนักร้องสาวเสียงดีโบสุนิตา ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวก็มีเพียงแต่ผลงาน cover หรือว่าเพลงประกอบละครให้เราได้ฟังบ้างประปรายนะครับก็เลยมีแฟนเพลงถามไถ่เธออยู่ตลอดเลยครับว่าเมื่อไหร่จะมีซิงเกิลใหม่ออกมาให้ฟังบ้าง สาวโบก็บอกชัดๆเลยนะครับว่าคงเป็นไปได้ยากค่ะ เพราะว่าเป็นศิลปินอิสระแล้วไม่มีค่ายรองรับเหมือนแต่ก่อน
ถามทุกครั้งค่ะที่ไปข้างนอกไปเจอคนไปทำงานอะไรเงี้ยคนถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะมีเพลงใหม่อะไรเงี้ยค่ะ ตัวเองก็ยังไม่ได้ต่อสัญญากับแกรมมี่ด้วยอะค่ะ ก็ยังลอยๆอยู่ตอนนี้
จริงๆมีหลายค่ายมาจีบทาบทามเยอะไหม
<laughs> มีมาเรื่อยๆค่ะ แต่แต่ก็ยังไม่ได้ลงตัวอะไรตรงไหน
แต่ยืนยันว่าไม่แยกวางมาแน่นอน
อะไรเอาไม่ไม่ไม่วางค่ะไม่วาง <laughs> ก็มีใครติดต่อมาก็คือเป็นจ็อบจ็อบไปก็เดี๋ยวลองดูว่าของงานใครน่าสนใจโบก็จะไปแจมด้วยอะไร
อืมมันก็มีเหมือนกันนะครับ หลายคนถามไถ่ถึงเรื่องของคอนเสิร์ต reunion ครับ อยากให้กลับมารวมตัวกันบ้าง สาวโบก็บอกว่ามีทาบทามอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่มีโอกาสสักทีนะครับ ก็ติดปัญหาเล็กน้อยสำคัญก็คือว่าต้องเลี้ยงดูลูกสาวครับ น้องฮานิตอนนี้ หก ขวบแล้วนะครับ